ก็คือพิมพ์คำว่า one block อันนี้นะ แล้วก็กดอันที่สองเลย รูปนี้นะทุกคนจำไว้ด้วย แล้วก็ อันนี้เลยกดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ อันนี้เราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปหน้าเดสก์ท็อปของเราแล้วก็กด start ได้เลย แล้วทีนี้เรามาโหลด เอ้ยกดผิดขอโทษ อันนี้นะคะของเราเป็นอันสุดท้ายนะคะ ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้กากบาทไปเลยค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กด run เกมค่ะ มันก็จะเด้งไปหน้าเกมของเรานะคะ เราต้องมี Minecraft อยู่ในตัวที่เราจะเล่นนะคะ เราต้องมี Minecraft อยู่ก่อน แล้วก็กด play ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็กดอันแรกเลยค่ะ เป็นอันที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคน รอมันก่อนนะคะทุกคน แล้วก็นี่นะคะเราจะเกิดมาแล้ว แล้วก็นี่ อุ้ยบักแป๊บหนึ่งโอเค เราสามารถทุบบล็อกนี้ได้เลยค่ะ บล็อกนี้จะเป็นบล็อก infinity นะคะ ก็คือจะทุบได้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้เรา โอเคนะคะ ทุกคนนี่ค่ะทุบทุบไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะวางบล็อกได้ปกติเลยค่ะ เดี๋ยวจะวางให้ดูแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ อันนี้เราถ่ายในหน้าจอของน้องเราให้ดูนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยโหลดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็น iOS ขอบคุณค่ะ